ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมได้พามาเบิ่งพามาชมไม้ตะเคียนทองล่ะ นี่เรียกว่าศาลตะเคียนทอง บ้านเต่างอย พญาเต่างอยล่ะนี่ หม่องนี้ไผสิมาขอพร ขอโชค ขอหวยกะนี่ล่ะนี่ ไม้ตะเคียนไว้เลย นี่ล่ะ ไม้หุ่นเพิ่นได้สาม สามคนได้ยืนเตเลย ภาพหุ่นเพิ่นละนี่ ศาลแม่ตะเคียนทอง อยู่บ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย หรือพญาเต่างอย ก็หม่องนี้ล่ะศาลเพิ่นน่ะนี่ บ่จักศาลเพิ่นก็นี่ พา พาเบิ่งศาลแม่ตะเคียนทองได้ อันนี้ก็เป็นไม้เลยนี่ ไม้ตะเคียนน่ะนี่ ไม้ตะเคียน ไม้เต่างอย หม่องนี้คน มีคนมา อัน โอบแป้งเอาเบิ่งเลขเบิ่งหวยได้นี่ คนโอบแป้งได้ผู้ข้าวเนี่ย คนมาโอบแป้งบริเวณไม้ตะเคียนน่ะนี่ ไม้เขาเจ้าขึ้นไปนำพุ่งมาแล้วเบิ่งแล้วนี่ นี่ก็คือศาลแม่ตะเคียนทอง ของพญาเต่างอยบ้านเต่างอยล่ะนี่ หม่องนี้ก็เป็นปู่ตาเด้ เขาก็ศาลปู่ตาพญาเต่างอยบ้านเต่างอยเด้ เป็นศาลบ่ได้ บริเวณนี้คือศาลปู่ตาบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย หม่องนี้ก็คือเป็นศาลแม่ตะเคียนทอง ของไทบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย หรือว่าพญาเต่างอยล่ะนี่ สามสาวเพิ่นก็คือเป็นเจ้าของไม้นี่แล้วนี่ นี่สาม สามคนที่ยืนนั่นคือไม้สามลำตรงนี้นี่ นี่ เจ้าขึ้นมาจากพุ่งมาได้ เอาไปไม้ตะเคียน เจ้าว่านั่นนะ นี่ เลยเป็นศาลแม่ตะเคียนทอง อยู่บริเวณหลังพญาเต่างอย บ้านเต่างอยล่ะนี่ ภาพปานคำมาชมก็เรียกว่าภาพสามสาวเพิ่นละนี่ หุ่นเพิ่นยืนเทเลอร์ หุ่นแม่ตะเคียนทอง มีชื่อเพิ่นอยู่ได้ มีชื่อไว้อยู่ได้ เบิ่งแล้ว ชื่อ ชื่อเพิ่นเขียนไว้ก็ ดวงเขบ่ ดวงเข เบิ่งแล้วชื่อเพิ่น เพชรทอง ชื่ออันเจ้าของไม้เพิ่นได้ ตัวนั้น ตัวนั้นจักชื่อสาริกาบ่ได้ เบิ่งแล้ว แต่ตัวคนแรก คนแรกนี่ คนแรกสงสัยสาริกาบ่ เบิ่งแล้ว มันบัง มันบังเนาะ นี่คือภาพศาลแม่ตะเคียนทองของพญาเต่างอยบ้านเต่างอยล่ะนี่ ตอนบ่ายใกล้ค่ำมันผู้ข้าปานคำมาชมก็เลยมาเว้ามาจาเรื่องศาลแม่ตะเคียนทองของไทบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย หม่องนี้แขกบ้านแขกเมืองมากะมาขอพร มาจุดธูปนี่แหละนี่ ขอพรนี่ละ มาจุดธูปขอพรเพิ่นละนี่ ศาลเพิ่น ศาลแม่ตะเคียนทองนี่ ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม เอามาให้เบิ่งเนาะ ภาพไม้ตะเคียนทอง หมาสงสัยหมาเห่าเต่าตามเบิ่งเลย ข้างในเป็นหมาเห่าเต่า เต่าดีเด้พี่น้องเอ้ย หมาเห่าเต่าข้างใน เต่าใหญ่ ตัวใหญ่ หมาก็เห่าเต่าพอหมาเนี่ย หมาเห่าเต่าบริเวณข้างในนะ นี่แหละศาลแม่ตะเคียนทองบ้านเต่างอย คักหมดเลย หน้าตาเพิ่นงามคู่คุณนะ